ขอนแก่นมื้อนั้นติดลมหนุ่มโจไหม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับน้องอุ๋งอิ๋งสู่เพจวรรณภาค่ะ
เพจนี้
มีแต่ให้
เออจริงๆถ้าตั้งชื่อเพจใหม่นะตั้งว่าเพจนี้มีแต่ให้เลย
ไม่แต่ฉันจะทำโครงการ CSR ด้วย
ช่วยเหลือคนเดือนละแสน
อ่ะมาแล้วมาแล้วสวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะอ่ะใครเป็น FC น้องหญิงนะคะพิมพ์มาว่า
ส่งให้แม่แชร์
มาให้หน่อยค่ะ
ส่งให้แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ต้องแชร์ทุกทุกทุกแพลตฟอร์มไหมเนี่ย
แพลตฟอร์มเลยพ่อ
แชร์ให้หน่อย
ทั้งเพจสาวน้อยด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาเชิญต้องเชิญก่อนไหมต้องต้องเชิญก่อนบอต้องเชิญก่อน
เอาเชิญเชิญ
พระเอกหนุ่มมาโก้
อะไรก่อนพ่ออะไรก่อน
พระเอกหนุ่มหน้าจลัดฟ้า
อ่า
เลิศ
วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ อย่างนี้เกิดให้ก่อน พิเศษมากๆ เพราะอะไรอุ๋งอิงทำไมถึงพิเศษมาก
ดังแล้วหญิง
ว้าย
แรงมากไม่ได้
บอจ้า
ตาย
อาสายะสายะพระเอกอย่างเมื่อกี้พระเอกหนุ่มอะไรนะเมื่อกี้จำไม่ได้
ลืมเลย
หนุ่มหน้ามนต์
คนหน้าใสในตาเศร้า
อ่า
ยืนหนึ่งในใจกันเขา
เออ
เมา
ตกกรอบตกขอบ
เบิ่งเขากอดนา
เออ
เขาเจ้าเลยสิบ่ซื้อ
ถ้าเจอเรื่องสิวชื่อ
ผู้จัดการพ่อว่าค่ะ ผู้จัดการพ่อ
ผู้ใดบ่ซื้อจะได้เขาเจ้าจอบมาคักเลยเดี๋ยวนี้
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครั
อ่
บ มาแล้วแมวล่ามาแล้วนะครับ
มาแล้วมาแล้วกดแชร์ก่อนค่ะกดแชร์ก่อนอ้าวขอมึงพลังเลยค่ะ ขอขอสำหรับพี่พี FC เนาะ
เจ็ดร้อยแปดร้อยคนแล้ว มาไวมาก
ไม่ต้องดูว่า FC สาวน้อยเขาตื่นกันยัง
ตื่นแล้ว
ปกติ FC สาวน้อยจะมาประมาณหกโมงนะ
ตื่นแล้ว
อุ๋งอิงอุ๋งอิงอ่ะใครเป็น FC อุ๋งอิงพิมพ์อุ๋งอิงมาหน่อยค่ะ
นี่
ฟ้าพิมพ์เต็มเลยนะคะ เดี๋ยวขออยากท่องคาถาก่อนนะคะอุ๋งอิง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 
พี่เบียร์
เอามาในความคาถากับพี่ติดมาแรกนี่เลยคาถานี่แหละ
แมนบอค่ะ
เมน
แมนมือแนนอะไรสดกับพี่
หนึ่งพันคนแล้วค่ะ
หนึ่งพันคน
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแล้วค่ะ
เบียร์รู้ไหมคาถาเนี้ยเราแชทไปถามมันไม่ตอบ
ใส่บ่ได้จะกับพ่อโจนี่แหละพี่
ใส่ได้กับทุกคนค่ะ
เขาไม่รักแม่แล้ว
อุ้ยพันสองแล้วนะพันสองแล้วนะ
มาไวมาก
พันสองแล้วนะแม่อะฝากกดแชร์คนละหนึ่งแชร์เดี๋ยววันนี้เราจะมาแบบรวดเร็ว
แม่เฟิร์นยังงอนอยู่
พันสาม
พันสาม
ถือว่าเร็วไหม
เร็ว
มาก เร็วมาก
เร็วมากพันสี่เราด้วย
พันสี่แล้วด้วย
เร็วมาก
วันนี้เราเรามาไลฟ์ในในในเฟซของแม่เฟิร์นเนาะ
ใช่ค่ะ
ทองน้ำน้อย
ปกติเป็นที่ TikTok เนาะ
ใช่ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยค่ะ
จะแซงแล้ว
หนึ่งพันหกร้อยอ๋อ
พี่เพลี
หนึ่งพันเจ็ดร้อยค่ะ อุ้ยมากันไวมากเลยอะ
โอ้ผมแชร์ให้หมดทุกหมดทุกอะไรแพลตฟอร์มของสาวน้อยเลยนี่
โอ้โห
โอ้
พ่อทำถูกพ่อทำถูก
number one
ทั้งเพจเมียผมทั้งเพจลูกผมทั้งเพจอะไรหมดเลยนี่ต้องมีอะไรพิเศษให้ผมไหมนี่
อ้าว จบ เอออยากได้อะไร
โอ้ยพันแปดแล้วพันแปดแล้ว
ทั้งเพจสาวน้อยอะ
พ่อคิดว่าทุกวันนี้หนูยังไม่พิเศษเลยพ่อ
เออ
พิเศษแล้วครับพิเศษแล้ว
โอ้เหรอเหรอจะร้องไห้แล้วนี่
ไม่ต้องรอ
อ่า
โอ้
พ่อดูนี่พ่อดูโล
ยังไง ยังไงแม่เฟิร์นอยู่ในใจผมอยู่แล้ว
ไม่พ่อดูนี่พ่อดูโลโก้ด้วย
เออ
ว้าว
กังนำกังน
ว้าว
อ๋อ
สองพันคนค่ะ
ใส่ใจขนาดไหน
ใส่ใจแค่ไหน
ไม่บ้านบ้านฉิวเขามาเยอะไง เข้าใจคำว่าฉิวไหม
อืม อืม
ำแปลว่าอะไรคะ
ไม่ฉิว
ไม่ชอบขี้หน้าหมั่นไส้แบบฉุน
ใช่
อ๋อ
ฉุน
ฉุนเหม็นเหม็นฉุนไม่ชอบ
แต่ก็ยังมีหมาไล่
อย่างเงี้ย มาเยอะ
สองพันหนึ่งร้อยค่ะ
สองพัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เฟิร์นจะไปเข้าบ้านคิวแล้วตอนนี้
ใช่ ก็ใช่ไงแม่เฟิร์นก็จะไปนั่นแหละ คือถ้ารักคือบ้านฮักผมไม่มีไหมผมมีแต่บ้านฉิว
อ๋อมีแต่บานคิวไม่มา
แมน
นางสิไปตั้งให้กันเหรอมันผิวเถอะ
สู้สู้
วาย
เพื่อนเหรอ
สองพันสอง
สองพัน
เพื่อน
สองพันสองแล้วค่ะ
สองแล้ว อ่าสวัสดี FC น้องหญิงทุกคนด้วยนะคะ สวัสดี FC พ่อโจด้วยนะสวัสดี
ครับ
FC สาวหน่อยพร้อมด้วยค่ะ
ไม่ให้แม่ด้วยหรอก
ขออนุญาตวันนี้
สองขวด
มาแบบหน้าสดมาแบบรีบจริง ๆ หนูตื่นตั้งแต่ตีห้านะ แต่ว่าหนูรู้สึกว่าไม่ต้องแต่งหน้าก็ได้
ไม่
คือ
เออก็สวยแล้วนี่
ต้องแต่งดูดูกล้องเลย
สวยแล้ว
ว้า
ดูกล้องเลย
อันนี้นี่ผ่านกล้องสดยังสวยเลยอะ
เออ
ไม่เบียร์ต้องบอกว่าเพราะอะไรเราถึงไม่ไลฟ์ทาง TikTok เพราะว่า
ทาผิวค่ะ
เพราะ
มันพูด
อะเพราะ
ว่า
อะไรไม่ได้เลย
มันพูดอะไรไม่ได้
ใช่
คืออย่างเราพูดมันหนูกลัวมันเตือน
มันพูดว่า
เหรอ
มันพูดขาวพูดอะไรไม่ได้เลยพ่อ
พูดว่าเอาเงี้ย พูดว่าแหวนทองแบบนี้ก็ไม่ได้
ตอนนี้เหรอ โอ้โห
พูดว่าแหวนทอง พูดว่าแจกก็ไม่ได้ พูดว่าแถมฟรีอะไรไม่ได้เลยค่ะ ขาวก็ไม่ได้ ไม่ได้เลย TikTok ค่อนข้าง sensitive
ใช่
อื
แม่ค้าตอนเนี้ยก็เริ่มที่จะแบบ
ม แล้วเห็นเห็นข่าวบอกว่าอะไรถอนเงินจาก
ย้าย
TikTok ไม่ได้เจ็ดล้านอะไรไง
ใช
ใช่เรื่องจริง
ใช่อันนี้
เรื่
่
เรื่องจริง
องจริงใช่ไหม
ใช
วันก่อนของหนูก็เหมือนกัน
่
สิบเอ็ดเนี่ยของเรา
มันก็เลยแบบว่าเราก็เลย
หูสองพันห้าคนแล้ว
ค้างค่ะ
ว้าวจอปัญหาลอยแล้ว
มาไวมาก
เราก็เลยย้ายมาแพลตฟอร์ม
อ๋
อ่า
นี้ดีกว่า
อ่าสวัสดี FC น้องหญิงด้วยนะคะ
อ
เข้ามากันหรือยังคะ เข้ามากันแล้ว
ถ้าไลฟ์สด YouTube ช่องสาวน้อยยิ่งจะเป็นหมื่นเนี่ย
อ่า
ว้าว ถ้า YouTube มันมีระบบวีลิสนะพี่เฟิร์ส
เนาะ
เราไปเลย อ่ะสองพันหกร้อยแล้ว
เอ๊ะ
เอางี้สามพันสามพันคน
เริ่มเลย
ปุ๊บ เริ่มเลย
เชียร์
เริ่มเลยคือทำอะไรอะ
อ่ะ สองพันเจ็ด
สองพันเจ็ดแล้ว
อ่า
เริ่มเลยก็คือวันเนี้ย
เริ่ม
อ่ะ ถาม
ยังยังมันยังไม่ถึง
เฮ้ย
ถามก่อน ถามก่อน ถามถามถามแค่ว่า
เก้าพันแล้วเหรอ
เคยขายเท่าไหร่
น้องอิงเคยขายเท่าไหร่ อันแรก ๆที่มาเลย
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ร้อยเก้าร้อยเก้าสิบแปดลูก
ร้อยเก้าเก้า
ร้อยเก้าเก้าร้อยเก้าแปด
เออ แล้วก็
อ่ะร้อยเก้าเก้าร้อยเก้าแปด
อ่า
แล้วก็มาร้อยหนึ่ง
รอบที่สองที่ผ่านมา
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยบาท
ครั้งนี้จะขายห้าสิบใช่ไหม
ครั้งนี้
ว้าย จะขายห้าสิบเดี๋ยวต้องไปขาย
เอาแต่ค่าส่งแล้วพ่อหรือยังไง
อ่าแต่ว่า
ไม่เห็นลดลงมาเรื่อยๆลดลงมาเรื่อย
ไม่แต่ว่าครั้งนี้ก็ถูกกว่าหนึ่งร้อย
เงินให้พ่อนั่นน่ะ
ฮะ
ครั้งนี้ถูกกว่าหนึ่งร้อยค่ะ
เนี่ยบอกว่าเจ้าของแบรนด์ไม่อยู่
จะก็เจ้าของแบรนด์ไม่ถูกไม่พ่อถูกกว่าหนึ่งร้อย
ใช่ไหมนี่
ใช่
ขโมยขาย
ถูกกว่าหนึ่งร้อยไม่พอ เพราะวันนี้หนูมีตัวนี้มาให้ด้วย
อะไร
สามพันแล้วครูเบียร์
ฮะ
ให้สำหรับ
ยังไม่ถึง
คนที่โชคดีกดสั่งไปวันนี้ ใครกดสั่งอุ้ยสามพันแล้วต้องเปิดแล้วมั้งเนี่ย
สามพันแล้ว
สามพันแล้วต้องเปิดแล้ว
บอกราคาก่อนว่าจะขายเท่าไหร่
ทุกคนค่ะ อ่ะจากนะคะที่อุ๋งอิงเคยขายต่ำที่สุดก็คือเซ็ตนี้หนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
แต่วันนี้ใครโชคดีจะได้แบบนี้ไปด้วยค่ะ จะได้แบบนี้ไปด้วยนะ
พี่แก้วยืน
แล้วให้เพียง 99เอ้ย94 บาท
ฮะ
ฮะ
94 บาทพอ
ปังมาก
ฮะ
94 บาท
พิมพ์รหัส
พ่อเขาเหมาเอาเลยก็ได้นี่เขาเอาท้องพร้อมนี่
รหัส วันนี้อุ๋งอิงมา ออ่างหนึ่งเท่ากับจำนวนได้เลยค่ะ ออ่างหนึ่งเท่ากับจำนวนได้เลยค่ะอาอุ๋งอิงโชว์ค่ะ วันนี้นะคะ รหัสออ่างหนึ่งเท่ากับจำนวนนะคะสวัสดีค่ะ
ทางเฟซบุ๊กแม่
ขายเพียง 49 บาทเท่านั้น
เก้าสิบสี่บาท
นอนไม่ค่อย
พิมพ์รหัสออ่างหนึ่งได้เลยนะคะ วันนี้นะคะให้เซรั่มหนึ่งขวดสบู่หนึ่งก้อน ในราคา 94 บาทค่ะนะคะ บอกเลยคุ้มมาก แล้วก็
เท่ากับสิบไปเลย
อาจจะมีสิทธิ์ได้แบบนี้ด้วยนะคะ บอกเลยคุ้มมากนะคะ เท่ากับ 5 เท่ากับ 10 ได้เลยค่ะนะคะ1เซต94 บาท
ใช่ค่ะ รหัสออ่างหนึ่งเท่ากับจำนวน วันนี้นะคะทุกคน ใครโชคดีจะได้ตัวนี้ไปด้วยแหวนทอง
อย่าใส่
อะ
อย่าสั่งเซตเดียว
ไม่มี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 แจกทองด้วยเหรอ
แจกทองด้วยค่ะ
มันมันมันจะอยู่ในสบู่
ไม่เจอไหม
ใช่ จริง ๆอ่ะผู้ใดผู้ใดสั่งมามือนี่โชคดีค่ะโชคดีเอาไปเลยแหวนทองเนี่ยเอาไปเลยให้ไปเลยให้ไปซื้อค่ะ ก็คืออย่างที่บอกว่ามันถูกมันถูกกว่าหนึ่งร้อยบาทไม่พอ วันนี้มีแหวนทองให้ด้วย รหัสออ่างหนึ่งเท่ากับจำนวนค่ะ แล้วโอนเงินได้เลย
ลงคลิป
ไม่อย่าพิมพ์อย่าพิมพ์
ส่งฟรีไหม
94
อ่ามีค่าส่ง